บรรยากาศงานกฐินค่ะ อันนี้เรามาเลาะดูของขายค่ะ ของโรงทานก็มีแต่ว่าเขายังไม่เปิดแจกนะคะ เขาเปิดแจกประมาณ 5 โมงเช้าหลัง
มีตัวแมลงด้วยเนี่ยมีปลาทูนึ่งมีปลาส้ม
พระฉันเสร็จ
เดี๋ยวหนูเดินมาค่ะหนูไปเบิกตังค์ก่อน
ดูซิมีขายฮอดแมงสะดิ้ง
แมงสดิ้งจิ้งหรีด
แมงสะดิ้งก็มีป๊าดไปหามาจากไสเนาะ
สั่งมาจากไทยมาคั่ว
โอ้ ไหม
ไหม
มีทุกสิ่งทุกอย่างขาย ของอีสานบ้านเฮา
ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกร้อนๆค่ะ แจ่วบองน้ำพริกตาแดง
มีทุกอย่าง
น้ำพริกตาแดงแมงดา
น้ำลายแตก เพราะว่ายังไม่กินข้าวเช้า <laughs> เพราะว่ายังไม่กินข้าวเช้า
ปลาส้มก็มีนะทอดแล้ว
แต่ว่าถ้ากินแล้วมันจะไม่ได้แล้ว สักพักหนึ่งก่อน <laughs> ป๊าด ปลาทูตัวสวยมาก ตัวใหญ่ใหญ่ มาจากไสคะนี่แม่ค้าน่ะ
เฮลซิงกิค่ะ
โอ้ มาไกล ไปทั่วประเทศเลยเนาะ มีงานก็ไป
ค่ะ ค่ะมีงานก็ไป
ค่ะ
ชีวิตแม่ค้า
ปีที่แล้วมาไหมคะ
ปีที่แล้วไม่ได้มา
ที่นี่ไม่ได้มา
ปกติเราจะมาทุกปีนะ
ก็ใช่ค่ะ
คนตุรกูรู้จักลูกค้าเราเยอะ
ถึงว่าปีที่แล้วไม่ได้มา
จ้ะ
ป๊าด อันนี้นึ่งไข่หมึกค่ะ
มาเด้อมาเด้อไข่ปลาหมึกจ้าน้ำพริก้สะเดาน้ำปลาหวาน
โอ ย ยังกับอยู่ที่ไทยเลยนะคะเนี่ย
ไข่ปลาหมึกปลาหมึกสดย่างค่ะ
เนี่ย เหมือนตลาดนัด ตลาดที่ไทยเลยอ่ะ โอ้ย สะเดาน้ำปลาหวาน
ต้นกวนค่ะ
โอ้ มะม่วงบ่คะนั่น
แอปเปิลค่ะ
อ๋อ แอปเปิ้ล ทำสวยมากเลยอ่ะ ยังกะ
5 ยูค่ะ กล่องละ5 ยู อันนี้แจ่วปลาร้าปลาส้ม
มีทุกอย่าง ดูแม่ค้าขายของก่อน
ปลาร้าก็มีพริกแห้งก็มีค่ะ ปลาแช่แข็งค่ะ ปลาฟินแลนด์ค่ะ
ตัดหัวตัดหางเรียบร้อยนะคะดูจะ
เรียบร้อยค่ะ สะอาดเรียบร้อยค่ะ เอาไปทำแดดเดียวทำน้ำพริกอะไรก็ได้
มีทุกอย่าง
ปลาร้าได้เลยถ้าอยากตำ
เลาะดูของขายก่อนค่ะ
งานโลกหมูซะแล้วไม่ค่อยกินของ
<laughs> ป้านมีทุกอย่าง ไส้กรอก เบิ่งแหน่ของกินหลายหลายคนไทยเอามาขาย มีทุกอย่าง มีเงินซื้อไหมแค่นั้นแหละ แคบหมูหนังหมู โอ้ ปีนี้ร้านค้าไม่เยอะเหมือนปีกลายนะ ปีกลายเยอะกว่านี้
อ้อยอยู่ใส่
บรรยากาศของขายค่ะ เดี๋ยวไปดูของโรงทาน เราก็ได้กระชายมาถุงหนึ่งนะคะ หายาก เดี๋ยวจะซื้ออย่างอื่นอีกอยู่ ชมบรรยากาศก่อน ป๊าดยายพรยังเลือกไม่เสร็จ <laughs> ยายพรยังเลือกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอ้ย บรรยากาศตลาดนัดบ้านเราเลยนะคะเนี่ย โอ้ย มีตับย่าง ตับย่างข้าวเหนียว ของโปรด อันนี้ของโรงทานนะคะ จะมีรายชื่อแล้วก็ของที่เอามาทำโรงทานข้าวหมูแดง
มันมีไม้ค้ำไหมอ่ะมันต้องหา ที่ค้ำที่คูณไง
อันนี้โซนนี้เป็นฝั่งของโรงทานแล้วค่ะ บรรยากาศ ฝั่งนั้นเป็นโรงทานนะคะ มีหลากหลายอย่าง แต่ยังไม่เปิด ให้แจกค่ะ เพราะว่าให้พระฉันเสร็จก่อน ประมาณ 11 โมงค่ะ จึงจะเปิดแจก เราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ บรรยากาศข้างใน Sorry ขอโทษค่ะ คนก็จะเยอะมากทุกปี
วายทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณ4 โมง
มุมนี้คือมุมใส่บาตรนะคะ
สอยดาวนะครับสอยดาวบัตรราคา10 ยูโร ทุกบัตรมีรางวัลนะครับ รางวัลสูงสุดจะเป็นทองคำ1 บาท นะครับ ทองแท้เป็นนะครับ การทำบุญของเราในวันนี้ตามกำลังศรัทธาไม่มีข้อกำหนดว่าจะต้องเท่าไหร่นะครับรายได้ทุกบาท
นี่คือโรงทานน้ำของเรานะคะเราและเพื่อนๆ นี่ค่ะ
เราจะร่วมทำบุญนะครับบางส่วนอาจจะมอบให้กับวัดพุทธเมตตาธรรมธโร
เราทำโรงทานน้ำปีนี้
วัดพุทธธรรมฟินแลนด์แล้วก็วัดพุทธารามนะครับเราจะทำบุญร่วมกันสร้างเป็น ถาวรวัตถุในพุทธศาสนาของพวกเรานะครับ
นี่ค่ะบรรยากาศข้างใน
และตอนนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับตามสะดวก พิธีการต่างๆเราจะเริ่มที่ประมาณ 10 โมง การผ้าไตรแล้วแต่ศรัทธาไม่มีข้อกำหนดนะครับเราไม่มีข้อกำหนดจะต้องเท่าไหร่ตามกำลังศรัทธาทางด้านซ้ายมือจะเป็นสังฆทานขวามือจะเป็นผ้าไตรตามกำลังศรัทธาทำบุญไม่มีข้อกำหนดครับ
คนเยอะมากค่ะ
เรียนเชิญครับมีเพียงที่กำหนดก็คือสอยดาวสอยดาวบัตรราคา10 ยูโรนะครับ ทุกหลักบัตรมีรางวัลนะครับไปสอยดาวกันเลยครับ นะครับ หรือว่าต้องการที่เอาเงินหยอดใส่ตู้ทำบุญก็ได้ หรือว่าจะเป็นต้นผ้าป่าต้นกฐินเราก็ได้ไม่มีข้อกำหนดตามกำลังศรัทธาเลยครับการทำบุญวันนี้
อันนี้เป็นมุมสอยดาวนะคะ
นะครับถ้าใครต้องการอนุโมทนาบัตรขอแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่เราทราบเราจะเขียนใบอนุโมทนาบัตรให้ พร้อมกันนะครับถ้า วันนี้ใครต้องการจะมาลงชื่อ
ร้านสอยดาว โชคทอง
นะครับเป็นสมาชิก
มีเบอร์
ของวัดพุทธธรรม นะครับขอมาลงชื่อนะครับเราจะมีแบบฟอร์มไปลงชื่อเพื่อที่จะได้อัปเดตข้อมูลสมาชิกของวัดของเรานะครับ
พระจะนั่งอยู่ชั้นบน แต่เรายังเดินไม่ถึงเก็บบรรยากาศยังไม่ทั่ว
เพราะว่า ตามกฎข้อใหม่ของในฟินแลนด์เนี่ยการที่เราจะซื้อวัดใหม่เราจะต้องซื้อในชื่อของ
เดินขึ้นดูข้างบนหน่อย
คน มาทำสังฆกรรมนะครับ ปรากฏว่ามันแคบนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาร่วมจิตร่วมใจกันนะครับหาทุนทรัพย์
สวัสดีค่ะน้องแจ็ค
เพื่อที่จะซื้อที่ใหม่นะครับ แล้วตอนนี้ก็คือ
แจ็คสบายดีนะ
แล้วก็
ร้านกาแฟน้ำดื่ม พาชมบรรยากาศรอบๆก่อนค่ะ
นะครับ ตอนนี้นะครับถ้า
ใส่บาตรกันแน่ แต่แล้วก็ใส่บาตรแต่ก็ต้มกระต้าไปตั้งไว้พูดหามองนั่ง
ตรงนี้เข้าไม่ได้ค่ะ เป็นอาหารที่ ไว้ถวายพระ แต่ว่าคนเยอะค่ะ เราถอยดีกว่า